สวัสดีครับพบกับรายการดาวก้อนทีวีหัวเกียร์นะครับนี่ก็พาเพื่อน
ไปเถอะ
เฮ้ยไปทางอื่น
สองคนมาครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ทางนี้
ไม่แนะเลยเกจำไว้นะมึง
ไม่แนะนำตัวกันเลย พูดดังๆที่แม่จะได้ยิน
ไปไปไปวิ่งไปไม่มีคำเอาจากกลัวหาอะไรนะ
ฮัลโหล ก็
เมื่อกี้ใครพูดว่าเซโลฮะ
วิ่งไปไม่รอเรือ
โอ้ช้ากว่าคุณน่ะ
วิ่งไปไม่รอเรือ
คุณช้า
ลองน้ำมันเถอะ
ไปห้องน้ำทำไมครับผมขี้เกียจไปครับ
คุณ
ใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่ก็เรื่องของคุณสิครับ
คุณวิ่งรอผมด้วยดิ คุณวิ่งไม่รอผมบ้างเลยทำไมผมวิ่งช้าเลย
ไม่รอครับ ชีวิตต้องขึ้นอยู่กับการวิ่งครับ
ภูเขา ภูเขา
ทำไม
ไม่รอผมด้วยดิ
โอ้นี่มึงต้องการจะขึ้นภูเขาแค่นี้โอ้ ลงทุนวิ่งมาเลยนะ เหนื่อยแล้วกู
คุณไม่รอผมบ้างเลยเอา
เหนื่อยแล้วกูชิบหาย
ผมอยู่คนสุดท้ายเนี่ย
เตอร์หยุดเดินก่อนหยุดเดินก่อน เหนื่อยอยู่เด็กทุกคนตอนเนี้ยโอเคกูวิ่งได้ละเอ้ยพักก่อนพักก่อนเหนื่อยอยู่ทุกคนเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
วิ่งไม่ได้
วิ่งตลอดก็กำลัง
วิ่งไม่ได้
เหนื่อยอยู่อะโห เจอภูเขาแล้ว
รอด้วยดีบัตเตอร์
ขึ้นเขา
เป็น Amazing Spider-Man ต่อครับพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดครับเอ้ย
ไป
สูงว้าวว้าวอันไกลโคี
ว
น สูงว้าวว้าวอันไกลโค
เราเป็นนักแคสเกม
ไปเขา
นเย้เยี่ยมเลย
no
ตกไปข้างล่างเบอร์โดโดโดเบอร์
สูงว้าวว้าวอันไกลโค
ลูกพ่อเป็นพ่อเหรอ
บอลไปเดี๋ยว ไปต่อนะ
นชิบหาย
ไม่กูตกไม่กูตก
โอ
เฮ้ยตก้เขา
ยชิบหายแล้ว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 
ไม่
โอ้ยกูตกเขากูตกเขากูเขา
กูเจอกระดานนะครับแต่กูไม่เก็บ
เก็บซิวเฮ้ย
เฮ้ยเก็บกระดาษโน้ต
เออเก็บใช่ใช่ต้องเก็บต้องเก็บ
กูเจอหมาป่า
เฮ้ยเฮ้ยพวกเรารีบลงไปสมทบแล้วมามามาเลยหน่วยกล้าตายเว้ย SAS เว้ย
แล้วหน่วยกล้าตายหน่วยกล้าตายลงไปเร็ว
หน่วยกล้าตาย SFS เว้ย
ลงไปลงไป
เราจะส่ง SFA คุณ
สู่ความเบื้องว่างอันไกลโพ้
เฮ้ย Amazing เว้ยกูคือปีเตอร์พาร์เกอร์ คือปีเตอร์พาร์เกอร์เว้ย
ลงกันไปด้วยกัน
อ้าวเหี้ยเลย กูเจอผี ช่วยกูด้วยกูเจอเสือ
เฮ้ยลงไปด้วยกัน
กูไม่ลงแล้วกูเจอหมาป่าเมื่อกี้กูเจอหมาป่าเมื่อกี้กูไม่ลงแล้วกูมีปืนแล้วกูจะบิว
แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย
ว่ายหมาป่า
แล้วว่าแต่ว่าจะบิวมันเกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้กูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้วกูไม่ลงแล้วกูจะอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยต้องไปภูเขาข้างในเว้ยเฮ้ยสู่ความว่องว่าวอันไกลโคน
นักแคสเกมหรือ ที่มันตกไปข้างล่าง
เอาจะป่า
ใจมันสนใจ
ความมุ่งว่าอันไกลโพ้น
ว้า
ในตรงนั้น
เออ
ว้าวว้าวว้าวอันไกลโค
ปาเราลงไปด้วยกัน
น
เจอกระดาษโน้ต
เก็บ
เขาลงไปละเขาไม่สนเลยละ
ใส่กูเก็บ
เฮ้ยแกเห็นเขาป่ะเขากำลังปีนเขาเนี่ย
เขาลงไปละ
เขาได้ยินจากคนตบด้วย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเจอหนึ่งคน
อันไกลค
เจ้าเป็นใครนะ
น วู้ฮู้
เฮ้ยลงไปด้วยกันเร็ว
ขึ้นไปทำไมวะ
ลงได้ไงอ่ะกูไม่เห็นคุณน่ะ
อามี่อะขึ้นไปทำไมเออลง
กูไม่เห็นคุณเนี่ย
ลงไปด้านล่างเร็ว
กูเห็นนะ
ไม่ลงโว้ยลงก็เจอหมาป่าคุด
แต่ก็ลงไปดีเจอ
เฮ้ยใครวะเมื่อกี้แสงไฟโดดลงมาเฉย
เขากำลังลงไป
กูเสียวตก
ลงมาแล้ว
ไม่เอากูไม่ลง
เบย ลงมาดิเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยลงมาลงมา
เอ สแอดเวนซิสไปเดอร์แมนเฮ้ยโอ้ยจับใหญ่แล้วเฮ้ยซิว
เดี๋ยวแล้ว
กูกำลังเหนื่อยกูกำลังเหนื่อย
แกจะลงมา ลงดิ ลงมา
เฮ้ยเจอใครสักคนครับ
เขาลงมาละ
ลงมาดิ
เฮ้ยลงมาเกาะกลุ่มเร็ว
นี่ไง เห็นไหม
เกาะกลุ่มข้างล่างนี้เร็วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เขายืน
เดี๋ยวไป
เอาไงต่อดีวะ
นั่นไงกระดาษโน้ตเก็บวิ่งขึ้นไปภูเขาเก็บวิ่งละ
ไปเก็บดีเร็ว
เก็บ กล้าไปเก็บไปเก็บไป เออ
เฮ้ย
แกเป็นดาราในกล้าไม่ใช่เหรอเก็บ
โอ้กูเก็บเองไม่ได้สัตว์กูไปละกูเก็บเรียบร้อยกูไปละ
ไปแล้ว
Amazing Spider-Man
ตกไป
กูคือปีเตอร์พาร์เกอร์
กูคือซูเปอร์แมน
ปีเตอร์พาร์เกอร์
คือไอรอนแมน
คือสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์
ประมาณสองกูตาย
กูมีชื่อเสียงแต่ตอนนี้ก็หลับไปแล้วไม่รู้อยู่ไหน
แค่นี้ ไปแล้ว แก
ช่วยกูด้วยใครวะใครวะใครวะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโดนไปแล้วเอ้ยทุกคนลงมาข้างล่างแล้วถ้าอยากเจอกันนะ
ข้าไปนักไต่เขา
กูพูดได้แค่เนี้ย
โอ้โห
โอ้
สูงความว่างเก็บบนภูเขา
สู่ความว้าวอันไกลคน
เขาลงไปละ
ตามที่บัลลี่เคยบอกไว้
เขาลงไปละ เออ
มาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ครับคุณคืออะไรครับ ปั๊บอยู่ไหนวะ
ไปสัมภาษณ์เร็วสัมภาษณ์
เฮ้ยมา คือแล้ว สัมภาษณ์ตุ๋ยอะไรมันอยู่ข้างล่าง
แกตายยัง
ไปแล้ว
เขาตายแล้วเขาสัมภาษณ์เมื่อกี้
โอ้
เขายังไม่ตาย มามีตายยัง
ยังไม่ตาย
คนตายแล้วนะฮะ
กู
โอ้แย่โอ้ปล่อยได้ฉันคือไอรอนแมนตึ๊ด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 
ชาวล็อกกูเป็นคนไทยบินได้บอก
แฉะแฉะแฉะดู
ไม่ใช่ฉันคือ
การ์ตูนแมว
กูคือคนไทยบินได
การ์ตูนแมวไปเปล่า
้ กูคือคนไทยบินได้
ไป ตกเขาตกเขาลง
เออคุณตายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ฉันคือไอรอนแมนการ์ตูนแมว
เฮ้ยลงมาข้างล่างดิพอไป
ลงมาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยตกใจ
รอ
ขึ้นต่อขึ้นต่อตกใจอยู่หน้ากูเลย
โอ้ยอะไรวะ ไม่จบสักที เอ้ยลงมาแล้วเว้ยเอ้ยดาวตกว่ะเอ้าเฮ้ยดาวตกหนีกูไปแล้วเอ้ยตามดาวตกไปอะ
เจอโล ดีเจจูเบิร์ด
ไอเตอร์แกตายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย โอ้ตายเป็นชาติแล้ว
แล้วแกจะมาพูดทำไม
รู้
โอ้
พูดหน่อยไม่ได้เลยเนี่ย
ของคุณตก้
เย
เอาตายอยู่ไหน
แล้วสวัสดีครับอ๋อกูหลับ กูหลับเรียบร้อยแล้ว
คุณสไนเปอร์หัว
คุณมาปาคุณอยู่ไหนคุณจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้
กูอยากก้อนสู้แล้วโว้ยชื่อชนะแล้วโว้ย
เจออะไรอีกเจอคุณผมคือผู้กล้าคนสุดท้ายใช่ไหม
หมาป่าอยู่ไหนไปหาหมาป่าเร็ว
หมาป่าคุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
หมาป่าพ่องดีอยู่บนเขาไอ้สัส
หมาป่าคุณอยู่ไหนออกมาคุณจะได้ตายมาไหม
ลงมาสิวะมึงต้องไปแถวป่ามาป่าจะอยู่อ่ะ
หมาป่าอยู่
หมาป่าคุณอยู่ไหน ไม่เจออะไรทั้งสิ้นเลย แต่รู้ว่าผมนี้อยู่บนภูเขา
ไปเจอกับผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านั่งอยู่ที่หน้าม้านั่ง ด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อเหลาและใช่ใส่เสื้อสีฟ้าก็ไม่ใช่ชายแท้ เขา
เฮ้ยชายแท้อะไรอ่ะ
ปะปะ ปะปะรีบๆตายดิ
จะให้เขาออกเลยไหม
ไม่ได้ต้องเล่นให้ตายที่เราจะตายนี่หมาป่าให้โผล่มาทีไม่อยากตายนี่โผล่มาเลย เกรียน
ไม่
โดดลงมาจากภูเขาดิแล้วก็วิ่งไปมั่วซั่วเลยแกเห็นหมาป่าเมื่อไหร่ไปหามันเลย
มาแล้ว เจ้ามาเจ้าอยู่ไหนฉันมาแล้วฉันคือไอรอนแมนเจ้าจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือบัสไลเยียร์
มาละเอียดมันเกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
บัสไลเยียร์
เกี่ยวอะไรเลย
มา หามา ไปสู้กับมัน
หมาสู้กัน
เฮ้ย
ไอ้มันแค่ที่ไข่รถกากธรรมดาไปสู้อะไรมันได้เลยฮะ
หาเจ้าไม่เจอเลยบัส เฮ้ย เจ้าหมดครับจิ๋ว
น่าจะไต่เขาทำไมเนี่ยไอ้ปลาย
จะไต่เขาทำไมก็ออกจากบริเวณเขาไปในแถวแถวป่าสิครับพี่ครับโอ้โห
ไม่เจอ โอ้ยรุด
You are a dead
หลุดพ่องดิ
fail หมดเลย
ไอ้ปลายแม่งออก
แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบายนะครับ
ไอ้ปลายกา